ที่ผ่านมานะครับ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพครับรองผู้บัญชาการตำรวจกองปราบปรามนะฮะได้มีการนำพื้นที่นะครับนำกำลังลงพื้นที่ขออภัยคุณผู้ชมครับไอ้ผมก็ตื่นเต้นอยู่ <laughs> นะฮะนำกำลังลงพื้นที่ครับเข้าไปตรวจค้นวัดพระบาทน้ำพุนะฮะทั้งหมด5จุดอย่างเช่นจุดที่1นะครับก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส2นะครับจุดรับบริจาคของวัด 3 มูลนิธิธรรมรักษ์ 4 สำนักงานโครงการเมตตาธรรม 5 มูลนิธิใจฟ้า โดยทางตำรวจครับได้มีการอ่านหมายค้นต่อหน้าพระครูสุวัฒน์กิติสารท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุให้ทราบนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปตรวจค้น โดยพระครูสุวัฒน์กิติสารก็ระบุนะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุแต่จากการตรวจสอบภายในเนี่ยไม่พบความผิดปกติอะไรเลยเรื่องการเปิดรับบริจาครวมไปถึงเรื่องของเงินของวัดแต่เมื่อศาลออกหมายจับตำรวจมีหมายค้นแสดงว่ามันต้องมีหลักฐานก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการไปแล้วกันนะ อันนี้รักษาการว่าแบบนั้นนะครับท่านยังบอกด้วยนะครับบอกว่าอาตมาเองเนี่ยเพิ่งจะมารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุได้ไม่กี่วัน ยังไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดใดๆทั้งสิ้น ก็เรียกว่ากังวลนะ กรณีของผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ภายในวัดเนื่องจากเงินของวัดเองเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้วและคนเองตอนนี้ไม่บริจาคให้วัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วซึ่งจากงบประมาณที่มีเชื่อว่าสามารถดูแลผู้ป่วยไปได้อีกสักระยะหนึ่งพร้อมกับบอกว่าวัดเองเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธผู้ป่วยในอนาคตได้เพราะวัดเป็นที่พึ่งพาของคนยากไร้หากใครมาขอความช่วยเหลือก็ต้องดูแลกันไปส่วนเรื่องของมูลนิธิของวัดนั้นจะมีการหารือกับทางคณะกรรมการชุดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป นี่นะฮะ ลองดูครับ
ตามหลักฐานเนาะ ปกติแต่ณเวลาเนี้ยออกหมายค้นหมายจับได้แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยก็คง
ต้องมีหลักฐาน
ต้องมีหลักฐานพอสมควรอย่างเราก็ตรวจสอบตามในภายในวัดใช่ไหมขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เราก็แล้วกันเนาะเราเพิ่งเป็นรักษาการได้2 วันเนี่ยถามว่ามีกังวลไหมก็คง ก็มีบ้างแหละนะกังวลก็กังวลกับพวกคนป่วยอยู่ในวัดเนี่ย ทุกคนป่วยทั้งนั้นเลย
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไปคุยกับทางรองผู้ว่าก็พูดในลักษณะใกล้ๆกัน
ค่ะ
นะฮะ
อีกจุดหนึ่งที่ตำรวจกองปราบไปค้นก็คืออาคาร 5 ชั้นของใจฟ้าอะคาเดมี่ค่ะ เน้นไปชั้น 4 กับชั้น 5 เพื่อจะหาเอกสารสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีธนาคาร เงินสดของมูลนิธิ เงินสดของทางวัด รวมถึงบัญชีทรัพย์สินที่เชื่อว่าได้มาจากการทำความผิด แล้วก็ไปค้นหาโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์การสื่อสารคอมพิวเตอร์ หลักฐานอื่นๆด้วย เพื่อนำมาประกอบการสอบสวนไต่สวนพิจารณา เบื้องต้นพบว่าที่ชั้น 5 ค่ะ นอกจากจะเป็นห้องประชุมที่หลวงพ่อนั่งทำงานแล้ว ก็ยังเป็นสตูดิโอ จะมีอุปกรณ์ทันสมัยสำหรับการบันทึกภาพ การถ่ายทำ การทำสื่อต่างๆ ส่วนนี้ก็คาดว่าอาจจะถูกใช้เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนนาฏศาสตร์ก็ได้ แต่ยังไงแล้วตำรวจก็ต้องมีการขยายผลต่อไป ทีนี้ก็ได้คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนาฏศาสตร์ทางอาจารย์กอแก้วอาจารย์กอแก้วบอกว่าตกใจนะคะที่รู้ว่าหลวงพ่อถูกควบคุมตัวเจอหลวงพ่อครั้งสุดท้ายก็คือเช้าวันอาทิตย์ก่อนการแถลงข่าวกับสื่อทางหลวงพ่อเองก็ยังให้กำลังใจวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีท่าทีอะไรว่าหลวงพ่อจะถูกดำเนินคดี แล้วก็บอกว่าทางตัวเองทางผู้ปกครองทางนักเรียนที่อยู่ในความดูแลเสียขวัญเสียกำลังใจแต่ทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าต่อแล้ววันนี้ค่ะทางผอ.โรงเรียนยังบอกว่าจะมีทีมฟุตบอลใจฟ้าอะคาเดมี่ต้องเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษด้วยในฐานะผอ.ก็อยากให้กำลังใจทั้งเด็กและให้กำลังใจหลวงพ่อ
เช้าเนี่ยมาโรงเรียนใช่ใช่ก็ตกใจแล้วพี่ก็ไม่ทราบก็ได้เจอบ้างไปถวายภัตตาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำงานไม่มีเลยหลวงพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรบอกแต่ว่าเราก็ทำไปตามหน้าที่เนาะมองไม่ออกเลยเพราะว่าเรามองแต่ว่าท่านทำให้ผู้ป่วย HIV เนาะหลายกลุ่มก็มาขอสนามกีฬาบ้างมาขอผ้าป่าขออะไร ยังไม่ทราบเลยค่ะตอบไม่ได้เลยเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะก็เป็นกำลังใจให้หลวงพ่อเนาะเพราะท่านเมตตากับทุกๆคนน่ะคือท่านทำดีมาตลอดเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านที่เราศรัทธาท่านท่านอยากจะปั้นเยาวชนฟุตบอลไทยไปบอลโลกเราก็ทำตามความตั้งใจของท่านเพราะท่านใส่ใจกับเด็กมากเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะ
ที่จุดนี้ค่ะตอน 11:20 น.ทางตำรวจก็ลงมาจากอาคาร 5 ชั้นก็จะเห็นกล่องเอกสารประมาณ 7 ลังมีเอกสารแสดงรายการเดินบัญชีโดยเฉพาะบัญชีที่เปิดในนามของมูลนิธิใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลแล้วก็ใบอนุโมทนาบัตร แล้วไปเจอด้วยว่ามีเอกสารบางส่วนถูกย่อยทำลายไปแล้วตำรวจก็ต้องไปยึดเครื่องทำลายเอกสารนำไปตรวจสอบต่อด้วย ขณะที่ทางเลขาปูค่ะเลขานุการและคณะกรรมการวัดพระบาทน้ำพุคุณบรรเจตเทพพำนัก ก็บอกว่าตัวเองกำลังจะเข้าไปหาหลวงพ่อที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตอนนั้นตำรวจเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่วัดพระบาทน้ำพุ ทีนี้ค่ะทางเลขาปูบอกว่าเมื่อวานนี้จริงๆแล้วหลวงพ่อไม่ได้จะหลบหนีไปไหนแต่จะกลับมาจำวัดในเวลา ตีหนึ่ง แล้วเงินหลักแสนที่พบที่ท้ายรถของหลวงพ่อทางเลขาปูบอกว่าไม่ทราบเหตุผลนะคะแต่ยืนยันว่าหลวงพ่อไม่ได้หลบหนีอย่างแน่นอนและตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เจอหลวงพ่อยังครับพี่
ยังไม่เจอเลยพี่
หลวงพ่อเครียดไหมคะพี่ปู
ยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอเลย พี่ปูมีความกังวลไหมคะในส่วนตัว
ไม่
ทีนี้ประเด็นไหนครับที่ตำรวจเรียกเรามาครับพี่
แค่ประเด็นที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ตำรวจขอหลักฐานเพิ่มไหม
ได้มีการเตรียมเงินประกันตัวไว้ไหมคะพี่
ผมไม่มีครับ
เมื่อคืนได้คุยกับหลวงพ่อไหมครับ
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
สรุปว่าเมื่อคืนตอนตี 1หลวงพ่อไปไหนอะคะ
หลวงพ่อกำลังจะกลับวัด
เห็นว่ามีการขนเงินไว้
จะหลบหนีจริงไหมครับ
ไม่หนีพี่กำลังจะกลับวัด
แล้วไม่ถึงมีเงินอยู่หลังรถอะพี่
มันไม่ทราบครับ
ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการความผิดพี่ปู
ไม่มี
ยืนยันไหมครับผมว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มันต้องดูทางตำรวจครับ
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุชาติตันเจริญท่านก็พูดถึงขั้นตอนการเอาผิดวินัยสงฆ์กับทางหลวงพ่ออลงกตบอกว่าเมื่อตำรวจเองเนี่ยมีการจับกุมแล้วก็สอบสวนแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะมีการขอหลักฐานหมายจับหรือการดำเนินคดีมาประกอบคำพิจารณานะครับเพื่อให้มีการลาสิกขาซะ นี่ครับแล้วจากนั้นครับก็มีการพูดถึงขั้นตอนบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เวลาต้องใช้คณะสังฆาธิการผู้ปกครองสงฆ์สอบสวนแต่ขณะนี้เนี่ยถ้ามีหลักฐานประกอบพิจารณานะครับว่ามีความผิดจริงเสื่อมเสียจริงสามารถดำเนินการได้ทันทีเลยดังนั้นหลังจากการสอบสวนเสร็จก็คงจะจับลาสิกขาครับอันนี้ท่านสุชาติบอกแบบนี้นะฮะส่วนเมื่อลาสิกขาแล้วเนี่ยโดยวันนี้คาดว่าจะมีการแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลที่ร่วมประชุมกับทางตนเองในการลงพื้นที่ลพบุรีที่ผ่านมาเพื่อไปรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุขณะที่เรื่องของการใช้เงินของวัดก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจและก็สำนักพุทธของลพบุรีจะเข้าไปสะสางซะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าทางฝั่งของตัวท่านสุชาติก็บอกว่า ในการ ทำครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการสังคายนา นะเขาท่านบอกว่าถึงแม้จะใช้คำพูดที่มันดูแรงไปหน่อยแต่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วจริงๆที่ต้องสังคายนาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยวิกฤตศาสนาเนี่ยจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเอาลองฟังดูครับ
คือตอนนี้ก็ รอเมื่อตำรวจเข้าไปจับแล้วนะครับไปตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน เราก็กำลังบอกว่าขอหลักฐานหมายจับหรือการดำเนินคดีหรือแจ้งข้อกล่าวหามาเพื่อมาประกอบการพิจารณาในการ ลาสิกขา ของพระอลงกตหลังจากการสอบสวนเสร็จก็คงจะมีการจับลาสิกขาแล้วครับ
ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับการสังคายนาเรื่องศาสนาเรื่องวัดต่างๆเนี่ยก็จะทำจากเหตุการณ์นี้ก็จะทำควบคู่กันไปเลยหรือว่ายังไง
ทางสำนักพุทธก็คงต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แต่เรื่องของการควบคุมความประพฤติปฏิบัติของสงฆ์เป็นของมหาเถรสมาคม ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ไป คุยกับท่านสมเด็จซึ่งเป็นกรรมการมหาเถระอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือท่านสุชาติตันเจริญนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะที่ควบคุมดูแลสำนักพุทธนะครับก็ยืนยันแล้วครับบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี มูลเหตุต่างๆนานาเนี่ยก็จะต้องจับสึก
ค่ะ
เพราะตอนนี้ตัวท่านเองเนี่ยเท่าที่ทราบมาท่านก็ยังไม่ยอมสึก
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เนี่ยครับก็ยังเป็นประเด็นที่เรียกว่าหลายคนยังจับตามองนะครับเรื่องราวของพระอลงกตนะฮะยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี้ยเป็นความผิดเรื่องราวของการตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งข้อสังเกตต่างๆนานารวมไปถึงตำรวจเองเนี่ยได้มีหลักฐานอีกเยอะแยะหลายอย่างนะครับในการที่จะออกหมายจับทางฝั่งของตัวพระในเรื่องราวของการฟอกเงิน
ยักยอกเงิน
ยักยอกเงินต่างๆนานาด้วยนะครับรวมถึงหมอบีด้วย นะฮะยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวของท่าน
ค่ะ
ที่ว่า